เมื่อกี้กดลืมกดดู โอ้ย ต่อไป NPC Tier S พลัง2ล้าน1นี่ไงผมกะแล้วเชียร์แมตช์สุดท้ายต้องมาเจอไอ้พวกบ้าคลั่งแบบนี้ NPC สุดโหดอีกแล้วนะ โอ้โห สีเขียวสีน้ำเงิน มากันแบบจัดเต็มนะครับ อ้าว นี่ไงอันดับมาแล้วนะของรางวัลนะครับ มาตอนกำลังสู้พอดีเลย 4,000 เหรียญ Arena นะครับ 1,000 เหรียญอัปเกรด แล้วก็ 1,000 เพชรนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับวันนี้นะครับ Arena ซีซั่นที่ 4 ก็ได้จบลงแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงจะขึ้น Arena ซีซั่น5 กันต่อเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะว่าจบอันดับที่เท่าไหร่นะ บอกเลยว่า Arena ซีซั่นนี้แพ้พอสมควรนะ เจอ top โหดๆไปเยอะนะครับ เดี๋ยวมาสรุปผลกันแล้วก็ ลงเริ่มซีซั่น5นะครับ วันแรกเลย ก็วันแรกนี่น่าจะเป็น NPC นะ ปึ๊บเข้าไป ยังไง ผลเป็นยังไง อ้าว ตรงนี้มันไม่โชว์ขึ้นมาให้ดูอ่ะ เราต้องไปกดข้างในเหรอ อ่ะ มาดูอันดับนะครับ อันดับ1นี่ 1,810 นะ อันนี้ไม่น่าจะใช่คนปกตินะ เดี๋ยวน่าจะโดนบทลงโทษภายหลังนะ โอ้ดากอน LCL นะครับ คนที่ค่า CP อันดับ1ของเซิร์ฟ Global นะ ได้ที่2นะครับ เดี๋ยวคนนี้เขาโวยแน่ <laughs> รับรองไอ ID ชื่อนี้หายแน่แน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงกัตนี่รู้สึกมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าไอ้นี่โหดนะ ก็มาเป็นอันดับ2นะครับ แล้วก็มี โอ้คนนี้5ดาวเต็มเลย กัตนี่จริงๆมันโหดจริงปะวะ ทีมมันยังไปไม่มีดาวเลยอ่ะ หรือว่าเขาซ่อนไว้ก็ไม่รู้ นะ แล้วก็ทีมนี้ FF นะครับ FF นี่โหดาวเพียบ Too Big อันดับ6นะ ผมเพิ่งแพ้ไปเมื่อวาน อ้าว ทีมเราอยู่อันดับ7นะครับ <laughs> เอากับเขาหน่อย มีแอบโผล่มากับเขานิดนึง อันดับ8ก็เป็นอาณา X N C อะไรเนี่ยนะ อันนี้ทีมนี้ผมเคยสู้ด้วยนะ ผมแพ้ นะครับ ไอทีมที่มี High New ไง นะ แล้วก็อันดับ9เป็นคุณ X นี่นะ แล้วก็อันดับ10ทีมจีนนะครับ ก็มีหลายทีม โอ้ทีมโหดๆมีอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลย ไอ OB1 เนี่ยรู้สึกก็จะโดนไปแล้วนะ ไอตัวเนี้ย พลังมันประหลาดนะครับ เนี่ยโดน out of connection ไปแล้วนะครับ ก็เรียบร้อย1คนแล้ว เดี๋ยวไอ้พวกประหลาดเนี่ยเดี๋ยวโดนหมดไอ OB1 เนี่ยตอนแรกอยู่อันดับต้นๆเลยแหละนะครับ นั่นแหละไม่ต้องกลัวเขาเจอเขาจัดการอยู่แล้วนะครับสำหรับทีมงานนะก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเปิดมาตั้งเกือบ2 ปีอะ ไอเรื่องแค่นี้เขาธรรมดามากนะครับ ก็เล่นให้เราสนุกดีกว่าเอาจริงๆอ่ะไอพวกตัวพวกนี้มีอยู่ไม่กี่คนหรอกนะ เดี๋ยวระบบเขาจัดการเองโอเคไปดู reward ถ้าติด top 10 เนี่ยเราได้ 1,000 เพชรแล้วก็ 4,000 เหรียญ arena รวมถึงเหรียญรีไซเคิลอีก 1,000 นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนของของผมอยู่ที่ใด เอาของมาเลย เอาล่ะในส่วนของของรางวัลนะครับน่าจะต้องรอนิดนึงเพราะว่ามันมีอันดับที่เป็นผู้เล่นแปลกๆมานะทีมงานเขาต้องเคลียร์เขาต้องจัดการก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอันดับมันจะต้องมีการเปลี่ยนคาดเคลื่อนกันอยู่แล้วนะของเขิงแต่ดูแล้วของผมเนี่ยก็น่าจะติดตามที่บอกไปนะก็คือในซีซั่น4เนี่ยเราได้เป็น top 7นะครับคือถ้าขยับขึ้นลงเนี่ย ควรจะขึ้นแหละเพราะว่าไม่ควรจะลงหรอก <laughs> นะก็น่าจะอยู่ไม่7ก็6นะถือว่าติด top 10ก็ได้ไอเทมตามนี้นะเดี๋ยวรอมันแจกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ข้อมูลของซีซั่น2กับ1ถูกลบไปหมดแล้วนะครับก็ตอนนี้จะเป็นซีซั่น3ที่ผ่านมาเราได้13เนาะซีซั่น4ขยับขึ้นมาที่7ซีซั่น5ไม่ใช่จะขึ้นนะจะลงนะครับ <laughs> ดูทรงแล้วจะลงนะครับดูจากทีมที่แบบหลายๆคนกำลังอัดขึ้นมาคือทีมหลายๆคนเขาเริ่มแน่นขึ้นแล้วไง นะของจริงไงเขาของจริง <laughs> ไอเรามันของเก๊เรารู้ตัวอยู่เราแค่แบบฉวยโอกาสตอนที่แบบเขายังไม่อัพ custom ไม่อัพพลังกันเรารีบแบบแทรกขึ้นมาก่อนนะขอขึ้นมาเผยอที่นึงหายใจข้างบนแล้วก็กลับลงน้ำเหมือนเดิม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราสู้กับทีม NPC ก่อนเลยละกันนะครับก็ทีมแรกนี่โอ้ยพลังสบายๆทีมมีสีแดง2ตัวเขียว2น้ำเงิน1ม่วง1นะครับ โอเคเดี๋ยวก่อนจะสู้ผมขอเช็คนิดนึงดีกว่า นะเมื่อวานนี้เราชนะ 1,800,000 มา เจอ 1,800,000 2ทีมเนอะ แล้วก็นี่ไงที่ผมแพ้อันดับ6อะ Too Big <laughs> เวลาเขาน้อยกว่าผมอีกนะแต่ทีมเขาโหดมากและเราก็ได้ทำการก๊อปแนวทางของทีมเขาไว้แล้วพอสมควรเพราะเราเห็นช่องทางแล้ว <laughs> โยกแล้วอย่าเก่งใส่เดี๋ยวจะก๊อป <laughs> ดื้อๆทีมป้องกันเรานี่ ก็ถือว่าทำงานได้นะยกเว้นจะเจอทีมแบบโหดๆนะครับก็ต้องแพ้ไปบ้างส่วนไอ้ทีมเนี้ยประหลาดแน่นอนผมดูพลังแล้วน่า จะแปลกๆ <laughs> เฮ้ยไม่แปลกว่ะอ๋อไม่เขาเรียก2โล่2โล่นี่ไงมีโล่ม่วงกับโล่ทองนะครับก็เนี่ยทีมพลังน้อยกว่านะก็สู้ได้นะครับ ที่สำคัญคือมันต้องมีตัวโล่นะแล้วเดี๋ยวรู้สึกวันที่15เขาจะมีตัวโล่แจกมาเหมือนกันเดี๋ยวเราได้อาจจะได้เอามาใช้นะครับไปเริ่มต้นด้วยการลุย NPC Tier E ก่อนเลย โอเคเราจะเปลี่ยนนิดนึงรู้สึกว่า มันจะมีอะไรบางอย่างผิดพลาดคามิวนายกลับมาขับหุ่นเดิมของนายซะ ตอนนั้นมันไม่มีคนขับไอ้นี่ไง ซาคุม่วงอยากเอาลง โอเค เดี๋ยวเราใช้ทีมเดิมของเราเนี่ยแหละ ไปก่อนนะครับลุยไป แต่ทีมใหม่ยังทำไม่เสร็จ ต้องอดใจรออีกนิดนึง โอ้พลังนี่เราเยอะกว่าล้านหนึ่งแถมเป็น NPC จะแพ้ก็ให้มันรู้ไป จัดทัพดาน่ามาแบบนี้เล่นอะไรอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเราจัดให้มันเป็นแบบ ทีมสไตล์การตั้งโซนดีกว่าไหม นะรู้สึกว่า มันจะได้ดูมีชั้นเชิงขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ย แบบนี้ละกันสไตล์การตั้งโซน ตัวนี้เป็นตัวกันเราจะเล่นแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนกันแบบนี้ไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวม่วงมันไม่ยิงทอง โอเคก็คือมี2ตัวที่กันเราจะคอยโปรเทค2ตัวนี้แล้วก็ตัวกลางนี่ จัดไปฮะ
私の胸のバラにかけても
ขอเปิดอันตีนิดนึง
貴様は倒す。
นี่ไปตามดู ยูนิคอร์นแล้วเนี่ย เอาชนะแล้วเหรอ แต่ยังว่า NPC พลังมันต่ำกว่าเราไปล้านหนึ่งนะ เรียบร้อยนะแมตช์แรกชนะไปได้สบายๆนะครับ ก็หวังว่าจะไม่เจอทีมแบบ มหัศจรรย์ NPC อะไรอย่างงี้นะ <laughs> อยากเล่นสบายๆวันแรกเก็บแต้มเต็มๆนะครับ โอเคแมตช์ที่2เจอ NPC tier D นะพลังล้านเดียวนะครับ มีเขียว2น้ำเงินมีน้ำเงินเยอะแต่ไม่มีทองงั้นเราเอาไอ้นี่ออก ไปใช้หุ่นเขียวแทน โอเค แผนเรานี้ก็ยังคงเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวรออีกนิดรออีกนิดมันต้องปั้นไงคือของ custom มันไม่พออ่ะช่วงนี้ อยากจะเอา ของจากเซิร์ฟ JP มาจังเลย อ่ะ รอบนี้เราไปตั้งโซนทางซ้ายดีกว่า นะครับ เราจะได้จัดการไอ้ตัวนี้ด้วย S กันดั้มเขาก่อนเลย โอเคแผนคือแบบนี้ น้ำเงินลุมแดงแล้วตัวนี้เดี๋ยวมันจะฟรีแล้วค่อยไปตีสีเขียวทางขวาส่วนสีเขียวนี่เก็บน้ำเงินเขา ลองเน้นการบุกแบบตั้งโซนดูบ้าง
上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
เอ๊ะเมื่อกี้แถวหลังเหมือนเราวางผิดตัวหนึ่งไหม แบบนี้เราใส่แถวหลังมาตัวเดียวทำไมมันไปลงสองเมื่อกี้ แง่เลย ผมต้องทำอะไรพลาดไปแน่เลย
まったく
เรียบร้อยนะครับ
状況も見えてない。
อันดับขึ้นมาแล้วการจัดฉลากนะครับเวลาที่แบบจับเจอทีมคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรง current rank ตรงนี้นะครับคือถ้าเราไปอยู่ในโซนของ S1 เนี่ยยังไงก็ต้องเจอระดับ top 1-200 อยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าโชคจะไปจับเจอทีม top เท่าไหร่ถ้าเจอ top เลขเดี่ยวเนี่ยจุกนะ ถ้าเจอผมนี่ยังง่ายนะถ้าไปเจอคนอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าจุก ทุกคนอ่ะโหดหมด พวก top เลขเดี่ยวนะครับโหผมนี่แพ้มาทุกคนอ่ะ เจอมาหลายรอบเลย <laughs> ยังไม่ชนะใครเลยมั้ง top เลขเดี่ยว เราไม่รู้ว่าเราหลุดขึ้นมาเพราะเราโชคดีนะ โอเคทีมต่อไปนะครับ มีสีแดง2น้ำเงิน2โอเคน้ำเงิน2โอ้แนวหน้า3ตัวเนี่ย แนวหน้า3ตัวแบบนี้ เราก็จัดทีมนี้ไปเลยละกัน Damage ทีมเขาน่าจะเป็นสีแดงเป็นหลักใช่ไหมเราเก็บซาคุเขาก่อนดีกว่า นี่เราเอามาเล่นเลนขวาทางนี้ นะครับ ตัวเขียวนี่วิ่งตัดเอา อามูโร่วิ่งตัดเหมือนกัน สีทองมาบล็อกแล้วสีแดงไว้ตรงนี้ โอเค เราใช้
これ以上抵抗するのなら容赦はしない。
ยูนิคอร์นสีทองแล้วปิดปีกนะครับ เนี่ยถ้าเกิดผมมีตัวหน้าเป็นโล่2ตัวนะ
俺
แทนกันดั้มนะครับตัวฟรีกับ กันดั้มตัวฟรีกับไอตัว
こいつに前に出るから。
ซาคุ High Mobility ฟรีเนี่ย
こいつうかつに前に出るから。
ทีมผมก็ถึงจะถือว่า เป็นทีมที่เล่นได้จริงๆอะนะอันนี้มันเหมือนทีมฉวยโอกาสอะตีหัวเข้าบ้าน <laughs> คือเน้น damage เน้นเก็บเขาถ้าเก็บไม่ได้ก็แพ้ไปเลย มันยังไม่ได้เข้าระบบอะไรกับเขาเลยเนี่ย คือ damage เนี่ยมันยังมาเข้ากันดั้มอยู่ซะเยอะกับไอเนี่ย แล้วบางทีมันตายซะก่อน อ่ะ tier B แล้วพลัง 1,400,000นะครับ ก็ยังโอเคโอ้มี2โล่ว่ะ2โล่เป็นน้ำเงินด้วยดิ อ่ะไม่เป็นไร ลองดู โอ้แต่ว่าเราไม่อยากเอากันดั้มน้ำเงินลงเลย นะครับเดี๋ยว กันดั้มน้ำเงินลงไปเป็นจุดอ่อนเลยเพราะว่าทีมนู้นไม่มีแดงเลยอะ ตัวนี้เอา ขอเปลี่ยนนิดนึง หุ่นลับ <laughs> หุ่นลับยังปั้นไม่เสร็จเนี่ยคัตตอม5เนี่ยเอามาใช้ก่อนแล้ว นะจำเป็น คนขับเหรอ อยากได้คนที่มีค่า resistance เยอะๆ resistance เยอะก็เป็นตัวนี้อีกแฮะ reaction เยอะๆด้วยก็ดีโอเค ชาแดงไม่เอาเอานี่ก็กัน คนขับฟรี โอเค ไปดูหุ่นลับเราดีกว่าว่าจะไหวไหม ถือซะว่าทดสอบการใช้งาน โอเคเอาหุ่นลับเราไปชนกับไอ้นี่เลย เอสกันดั้ม <laughs> โอ้ยเขาปล่อยแบบนี้ก็ไม่ต้องอะดิ โอ้ยอย่างนี้สบาย นึกว่าจะแบบโหดๆอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ถ้าแผนแบบนี้เราชนะได้อยู่ โอเคน้ำเงินยิงทางนี้ยิงเก็บนี่ก่อนแหละเอสกันดั้มนะครับ โอเคลุย
私の胸のバラにかけて。
ให้ไปดูหุ่นลับเรานิดนึง รับนะรับนะอย่าไปบอกใครนะยังไม่เสร็จนะยังปั้นไม่เสร็จ
もらったわ。
こいつ、うかつに前に出るから。俺はあなたを止めてみせる。
ยูนิคอร์นยิงไปแล้ว โอ้โหลิกดอมเขาถึกครับยิงไม่เข้า แหมหุ่นลับเราไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย แต่เมื่อกี้ทีมเขียวเขาเยอะไงเราก็ไม่อยากเอากันดั้มไปเพราะว่า ลงไปก็แหกอยู่ดีนะ อันดับเพิ่มมา ไม่ใช่อันดับเป็นแรงเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ หุ่นลับเราไม่มี damage เลยนะ โดนไป 9,800 ยังไม่ได้ทำหน้าที่เท่าไหร่ มาเจอทีมพลัง 1,600,000 นะครับ ทีม tier A เขียวนี่เพียบอ่ะ เขียวมีแดงมีม่วงนะครับ พลัง 1,600,000 เหรอ มีเขียวเขียว3น้ำเงิน มีแดงตัวเดียวนะ ถ้างั้นเราก็เอานี้แหละอุ้ยไม่ได้มันเขียวมันเข้าไอ้นี่ เขียวมันเข้าน้ำเงินต้องเอากันดั้มน้ำเงินลงนะครับ ถ้าเอากันดั้มน้ำเงินลงเราเอาลุงชินออกแล้วกัน เป็นคามิวมา ปรับค่าตัวนี้กลับไปเป็น reaction ก่อนโอเค โอ้ลุงเขียวนี่หลบเก่งกว่าอีกเหรอ เดี๋ยวนะทำไมอามูโร่หลบเก่งกว่าคามิวล่ะ ทำไม คามิวนี่ค่ายิง106แล้วอามูโร่ โอ้พลังยิงยังน้อยกว่าแต่ว่าหลบเก่งขึ้น เอาไม่เป็นไรเล่นงี้ไปก่อน มา จัดการทางนี้ก่อนเลย รอบนี้เราน่าจะได้ชนโซนตรงๆนะ ชนโซนตรงๆไป อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ protect เหมือนเดิม protect ตัวนี้ แล้วก็ให้กันดั้มกับไอ้นี่ปิดท้ายปิดข้างเพื่อจะได้ protect แฮมม่านะครับ
アシュレイ・フォーン、出る。
どきな
กันดั้มเราโดนหนักเหมือนกัน
どきなさい。
แต่ว่ายังอยู่กันดั้มเรายังไม่ตาย
うかつに前に出るから。
เรียบร้อยนะ ศึกหุ่นลับของเราทำหน้าที่ ได้พอสมควร <laughs> หน้าที่มันฝรั่ง ขึ้นมาถึง A1 นะครับ เมื่อกี้กดลืมกดดูโอ้ยต่อไป NPC Tier S พลัง2 ล้าน 1นี่ไงผมกะแล้วเชียร์แมตช์สุดท้ายต้องมาเจอไอ้พวกบ้าคลั่งแบบนี้ NPC สุดโหดอีกแล้วนะ โอ้โหสีเขียวสีน้ำเงิน มากันแบบจัดเต็มนะครับ จะไปดูหุ่นเราดิเมื่อกี้นี้ที่เราบุก นะ นี่รับ damage 50,000 <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเป็นไงล่ะหุ่นลับเราทำหน้าที่ได้ใช้ได้อยู่ โอเคแต่จะทีเนี้ยจุกแล้วล่ะน่าจะชนะยากแล้วโห5ดาว1 2 3ตัวไอ้นี่มัน NPC ที่เราเคยแพ้นี่หว่า โอ้5ดาวเยอะเกินไปอ่ะโอ้โหแมตช์นี้ซีซั่นนี้เราเริ่มมานี่ก็แต้มตกตั้งแต่ต้นเลยนะครับโอ้โหน่าถือว่าน่าเสียดาย จับมาดวงซวยเจอ NPC พลัง2 ล้าน 1นะ หวังว่า NPC มันจะไม่จัดแผน <laughs> ซึ่งดูแล้วน่าจะยากมันน่าจะจัดแผนมาเต็ม เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้รู้สึกว่า NPC เขียวเยอะใช่ไหม อ้าวนี่ไงอันดับมาแล้วนะของรางวัลนะครับ มาตอนกำลังสู้พอดีเลย 4,000 เหรียญ arena นะครับ 1,000 เหรียญอัปเกรดแล้วก็ 1,000 เพชรนะครับ โอเคได้มาครบ แต่ไอทีมนี้มีเขียวมีน้ำเงินไม่มีแดงนะเพราะฉะนั้นเราเอากันดั้มออกนะครับ เอาเป็น หุ่นลุงชินลงแทนแล้วก็ เอาลุงชินลงมาด้วย แบบนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรดูแล้วพลังมันต่างเกินไปอาจจะแพ้ แต่เราจะสู้ให้เต็มที่ ไป ก็ไม่รู้ว่า จะยืนได้ยาวแค่ไหนนะ ชนไปเลย ไม่ได้สิถ้าชนไปเราจะจุกเลย แบบนี้ละกัน แล้วก็ น้ำเงินเรามันไม่มีที่ยิงอะดิ มันต้องไปยิงตัวทองสุดท้ายอยู่แล้วอะ แย่เลย อ่ะแบบนี้แหละ ดูแล้วน่าจะยากเราน่าจะแพ้แหละ คือดาวมันต่างกันเยอะ
上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
แถมมันมีตัวโล่2ด้วยไงเรามีโล่แค่ตัวเดียวแถมยังเป็นโล่แบบโล่ฝึกหัด
お願いだから私に構わないで。
ฝึกหัดเป็นโล่ ยูนิคอร์นโดนมาแล้ว โอ้โล่เราน่าจะแตกก่อนแล้ว
せめて弔いの炎となって燃え尽きるがいい。
เรียบร้อยนะครับ แล้ว skill มันแรงมากไง beam bazooka 5เนี่ย โอ้โห20,000เจ็บหนักเลย เกรด ulti เราเก็บได้ช้านะครับเพราะว่าดาวมันต่างกันนะ แหมแมตช์สุดท้ายดันมาเจออาหรือโหดซะอย่างนั้น
こいつ
เอา
これ以上やらせるか。
ฮึบเข้าไว้พวกเราฆ่ามันให้เยอะที่สุด อย่ายอมแพ้ง่ายๆ มันชนะเราได้มันก็ต้องเสียแขนขาตาไปบ้างสักลูกนึงอะ
なんか嫌な
โอ้ยยิงรถหมื่นเดียว หนาตึ๊บเลย ฮึบไว้เพื่อนฮึบไว้เพื่อนๆโอ้โหมาแล้วบาลาดเลเวล3ตัวนี้ก็เลเวล3เหมือนกันนะ
欲しかったのはこういう力なんだ。
น่าจะเป็นยูนิคอร์นที่โดนนั่นไงเต็มข้อแต่ยังไม่ตายโอ้ beam ทนฟ้ามาอีก ยูนิคอร์นโดนแน่เลยว่ะ ยูนิคอร์นเราเนี่ยโดน แตกไปแล้วนะ
騎士であるこの私に勝てると でも思ったか。
สวนกลับด้วย triple beam cannon นะครับ แฮมมาแฮมมาแฮมมาของมาชูมา ไม่แน่โดนไปเด้ อย่างฝั่งนู้นยังไม่ตายฝั่งเราก็ยังไม่แพ้
ちょこま かとしつこい。
beam Smart Gun โหลุ้นสุดๆยิงไม่เข้า เลือดเยอะชะมัดเลยว่ะ
時が直撃。
โอ้ยฝั่งเราก็เกือบหมดแล้วเอ้ยของเขาเหลือนิดเดียวแล้วนี่หว่าเพิ่งจะสังเกต
これ以上やらせるか。
มัวแต่ดูข้างล่างไงไม่ได้ดูแถบเลือดข้างบนอ้าวได้ลุ้นดิอย่างนี้ กันดั้ม ไม่ล่ะคุณอาร์เมอร์อย่างนั้นเหรอ
なんか嫌な予感。
เรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นไง พลังน้อยกว่าแต่ก็ยังชนะได้
今は戦争なんだ。
สมกับเป็นหุ่นลับ นะมันก็ต้องมีการปั้นโล่กันบ้างเพื่อทำการปรับแต่งทีมนะครับคือตอนนี้โล่ไอตัว full armor สีม่วงมันยังไม่มา เรายังไม่มีของปั้นด้วยเราก็เลยต้องไปปั้นตัวอื่นมาใช้ก่อนนะครับ นี่กันดั้มครับทำ damage อันดับ 137,000 เอสกันดั้มก็ทำได้เยอะนะก่อนที่จะตายแฮมม่าก็ช่วยได้เยอะนะครับโอ้ทำ damage กันเยอะยกเว้น หุ่นลับเรา damage 0แต่ว่าหุ่นลับเรามันมีหน้าที่เดียวก็คือมารับ damage 60,000 ตรงนี้นะไม่งั้นเนี่ยตัวอื่นแตกไปหมดแล้วนะครับ คือหน้าที่ของตัวแท้งนั่นแหละ นะตอนนี้เรายังขาดอีกแท้งหนึ่ง แค่นั้นเองนะครับโหนี่กันดั้มเราไม่โดนตีเลย ไม่รู้ไปแอบอยู่ไหนผมให้ยืนปีกนะเนี่ย นะก็ถือว่าใช้ได้นะแผน โอ้ลิกดองกาโต้มันเด้งเลือดได้นี่หว่าตัวนี้ ถือว่าแผนของเราใช้ได้อยู่ถึงแม้ ตัวหุ่นเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะต้องค่อยๆปั้นไปก่อน ก็ชนะเรียบร้อยนะครับโหตึงมากแมตช์สุดท้ายชนะมาได้6แมตช์นั้นในวันแรกนะครับของซีซั่นที่5นะครับ ก็อุ่นใจ ทำอันดับได้แล้ววันแรกนะวันอื่นๆเดี๋ยวค่อยไปรอเขาตบแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวมารับรางวัลก่อนนี่ได้มาเรียบร้อยนะครับ
プレゼントが届いているようです。忘れずに受け取ってくださいね。
Arena ซีซั่น 4 Top 7นะอยู่อันดับ7นะครับ ได้ medal มา 4,000 Recycle Point 1,000แล้วก็เพชรอีก 1,000นะ รับมารับมารับมาโอ้โหหวานเจี๊ยบ
報酬を受け取りました。
ได้มาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวมีพลังงานเหลืออย่างนั้นเหรอฟาร์มสักนิด ฟาร์มคือการกด skip <laughs> จริงๆแล้วกด skip ช่วงนี้ผมฟาร์มไอ้นี่อยู่ ด่านนี้มันได้เหรียญพอๆกันแหละแต่ว่าผมอยากได้ custom สีเหลือง โอเค7ครั้ง อ่ะก็ได้เหรียญมาอีก1,000นะครับได้ custom มาอีกนิดๆหน่อยๆ เอานะก็ยังดีกว่าไม่ได้ ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
イベントメダルを消費して
มีแต้มอยู่แค่ 2,000 เอง
たくさんのアイテムを入手しましょう。
สุ่มไปจะได้อะไรเนี่ย โอ้ยังเดสาได้ custom สีเหลืองด้วย30นะครับ ก็ยังถือว่าโชคดีอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจบเอาเท่านี้ละกันนะครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ